คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น กราบสวัสดีกันอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรหลักหน่วยล่าง 5 ตัว 5 ตัวเด่นเนาะ ก็สูตรก็ไม่ยากนะพี่น้อง สูตรก็เหมือนเดิม เพราะว่าอันนี้ผมเคยให้ไปงวดที่แล้วแล้วเนาะ พอดีงวดก่อนเขาหลุดนะครับ หลุดไปหนึ่งงวดแล้วกลับมาเข้าแล้วนะครับ ผมก็ยังย้ำแล้วเนาะว่าสูตรถ้าเขาหลุดแล้ว เขามักจะเข้าต่อ ถ้าเข้าต่อแล้วก็จะเข้ายาว สูตรตัวนี้ไม่ยากนะครับ ก็จะเป็นนำเลขท้าย 2 ตัวล่างมาเลย แล้วก็มาบวกค่าคงที่บวก1บวก1บวก1บวก3บวก3สูตรนี้ก็ง่ายๆนะครับ เป็นสูตรบวกเนาะ อันนี้ผมคิดคำนวณให้ดูว่าวันที่ 16 พฤษภาเขามา 14 เห็นไหมครับ เลขออก 14 ล่าง ก็เอาเลข 4 มาตั้งเลยนะครับ 4บวก1 5 เป็น 5 เอาหลักหน่วยนะครับมาตั้งเลย ก็มาบวกผลลัพธ์เลยเนาะ4บวก1เป็น 5 ถึงจะนับคือตั้งแต่เลข 5 ไปเลข 4 ไม่เอานะครับ เอา 5 ตัวหลังนะครับ5บวก1ได้ 6 6บวก1ได้ 7 7บวก3ได้ 10 ก็ดึงเลข 0 มา0บวก3ได้ 3 เห็นไหมครับ เขาก็จะได้มา x 5 x 6 x 7 x 0 x 3เข้ามา 4 5 เห็นไหมครับ เนี่ยมันง่ายๆนะพี่น้อง แล้วก็งวดของวันที่ 1 มิถุนาเขาออกมา 4 5 เห็นไหมครับ แล้วก็เหมือนเดิมดึงเลข 5 มาเลย 5 มาบวกผลลัพธ์ก็เป็น 6 5บวก1เป็น 6 6บวก1เป็น 7 7บวก1เป็น 8 8บวก1เป็น 7บวก1เป็น 8 8บวก3เป็น 11 นะครับ 11บวก3เป็น 14 เห็นไหมครับ เอาแต่หลักหน่วยมา เอา 1 เอา 4 มา ก็จะเป็น x 6 x 7 x 8 x 1 x 4 เห็นไหมครับ เข้ามา 7 นะครับ ก็วันที่ 16 16 ก็ออกมา 17 เนาะ ก็นำมาเหมือนเดิม เอาหลักหน่วยมาตั้งเลย 7บวก1ได้ 8 8บวก1ได้ 9 9บวก1ได้ 10 ก็เอาเลข 0 มา 0บวก3ได้ 3 3บวก3ได้ 6 เห็นไหมครับ ก็จะเป็น x 8 x 9 x 0 x 3 x 6 เข้ามา 29 วันที่ 1 กรกฎาคมเห็นไหมครับ มา 29 ปุ๊บก็นำเลข 9 มาเลยมาบวก 1 ก็เป็น 10 เอาเลข 0 มา 0บวก1ได้ 1 1บวก1ได้ 2 2บวก3ได้ 5 5บวก3ได้ 8 ก็จะเป็น x 0 x 1 x 2 x 5 x 8 ก็มา x 0นะครับ มา 70 เนาะ นี่เราก็คิดย้อนดูให้ แล้วก็วันที่ 16 กรกฎาคมเห็นไหมครับ เข้ามา 70 ปุ๊บ ก็นำเลข 0 มาเลย 0 บวก 1 ได้ 1 1 บวก 1 ได้ 2 2 บวก 1 ได้ 3 3 บวก 3 ได้ 6 6 บวก 3 ได้ 9 เห็นไหมครับ x 1 x 2 x 3 x 6 x 9 เข้ามา 6 9 ก็ถูกนะครับ แล้วก็ 6 9 เห็นไหมครับ ก็ดึงเลข 9 เหมือนเดิม 9 บวก 1 ได้ 10 ก็เอา 0 มา 0 บวก 1 ได้ 1 1 บวก 1 ได้ 2 2 บวก 3 ได้ 5 3 5 บวก 3 ได้ 8 ก็จะเป็น x 0 x 1 x 2 x 5 x 8 งวดนี้หลุด งวดวันที่ 1 สิงหานี่หลุดนะครับ เห็นไหมของวันที่ 16 สิงหาหลุด ผมก็ยังย้ำแล้วเนาะว่าเขาหลุด พอหลุดปุ๊บงวดของวันที่ 1 กันยา ผมก็บอกแล้วว่ายังไงเขาต้องมา เพราะว่าเขาหลุดไปแล้ว ก็เอาของวันที่ 16 สิงหามาคำนวณเขาออกมา 2 3 เนาะ ก็นำหลัก 3 มาเลข 3 มาเลย3บวก1ได้ 4 4บวก1ได้ 5 5บวก1ได้ 6 6บวก3ได้ 9 9บวก3ได้ 12 เห็นไหมครับ ก็จะเป็น x 4 x 5 x 6 x 2 x 9 เข้ามา 79 นะครับ ถูกนะครับ เข้ามาแล้ว เขาหลุดไป 1 งวดเข้ามา ทั้งหมดก็จะ 1 2 3 4 5 6 6 งวด 7 งวด 6 หลุด 1 เนาะ แล้วก็งวดของวันที่ 1 กันยาที่จะวันที่ 16 กันยาที่จะถึงนี้ ก็ต้องขออภัยนะครับ พี่น้องพูดลิ้นมันจะพันกันหน่อยเนาะ ก็เอาของวันที่ 1 กันยามาคำนวณนะครับ 79 เห็นไหมก็ดึงเลข 9 มาเหมือนเดิมพี่น้อง 1 9บวก1ก็ได้ 10 10 0บวก1ได้ 1 1บวก1ได้ 2 2บวก3ได้ 5 5บวก3ได้ 8 เหมือนเดิมเห็นไหมได้เหมือนงวดนี้เลย ก็จะเป็น x 0 x 1 x 2 x 5 x 8 เราก็มารอผลวันที่ 16 นี้ ผมลองดูอีกทีนะครับในสูตรนี้เพราะว่าเขาหลุดแค่งวดเดียวเองเนาะแต่เขาก็เข้า ก็ตามดูถ้าเขาหลุดงวดนี้เดี๋ยวผมจะเอางวดสูตรใหม่มาให้ สูตรจะคิดคำนวณสูตรใหม่มาให้นะครับพี่น้อง ว่าสูตรมีเยอะ อันนี้เราก็ต้องฝากไว้ด้วยอันไหนที่มันเข้าเราก็เอาตัวนั้นนะครับพี่น้อง ก็วันนี้ก็ขอฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย ก็เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยเนาะ ถ้าใครได้ชมคลิปไอ้ อันนี้เนาะสูตร2ตัวล่างสูตรที่1อ่ะตัวนั้นก็เด็ดมากเลยนะครับ ก็ไปติดตามกันได้เนาะ เพราะงวดที่แล้วเขาก็เข้า79ตรงๆงวดก่อนนั้นก็เข้า69ตรงๆ ก็ยังไงก็ไปติดตามดูวันนี้ก็สวัสดีนะครับ